นี่ค่ะ ตำเสร็จแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ตำขนมจีนใส่อันส้มผักนะคะ ยั่วๆ ค่ะ ใส่อีปูดองนะคะ พี่น้องค่ะ ไปค่ะพี่น้องค่ะ ไปซั่วแซ่บกันเลยค่ะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มาพ้อกันกับทูนิดไลฟ์สไตล์อีกแล้วนะคะ มื้อนี้ทูนิดหิวข้าวค่ะพี่น้อง บ่ได้กินข้าวเที่ยงนะคะ กินจับๆ แจบๆ พอสิ ตอนนี้เวลาเท่าใดเนาะ 4 โมงเกือบ 5 โมงค่ะพี่น้องค่ะ เริ่มสิหิวข้าวนะคะ พี่น้อง ก็เลยตำบักหุ่งค่ะ บ่แม่นตำบักหุ่งดอกค่ะ ตำขนมเส้นคือเก่าล่ะค่ะ คนมักกินเส้นพี่น้องค่ะ พี่น้องเบิ่งลวกไข่ กินลวกไข่แล้วแข็งแรงนะคะ พี่น้องค่ะ กินสองหน่วยทอทุนค่ะ พี่น้องค่ะ <laughs> กินสองหน่วยทอทุนค่ะพี่น้องค่ะ มาพี่น้อง มีตำขนมเส้นใส่อันส้มผักนะคะ ผักดอง แม่ลาวเฮ็ดผักดองนะคะ ผักกาดดอง ผักอันต้นหอมดองนะคะ คือซ่องบังขวางโลกแต่อันไข่สองหน่วยนี่เนาะ นี่นะคะ พี่น้องเบิ่ง ใส่อีปูดองค่ะพี่น้อง ปูดองมาเป็นตัวๆ ตำเผ็ดๆ นะคะ พี่น้องค่ะ เทิงเว้าเทิงกลืนน้ำลายนะคะ มามาค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้อันผัก เอาตั้งแต่อยู่ในใส่อันส้มตำแล้วนะคะ บ่มีผักเคียงข้างนอกนะคะ พี่น้องคะ หอมอีปูดอง บักอันเขือคืนค่ะพี่น้องค่ะ มะเขือคืน <laughs> แซ่บพี่น้องค่ะ พี่น้องลองเลย นัว หอมน้ำอีปูดองค่ะพี่น้อง ไข่กำลังแบบพอดีพอดีเลยค่ะพี่น้องค่ะ ว่าจะไปนั่งกินหน้าบ้าน ยามแลงมาอัน เสียงรถเสียงลาเนาะพี่น้องเนาะ เด่นใจหูดังมัน หัวหอมค่ะ เอ้า ว่าไข่เหี่ยพี่น้อง เสียดายเด้อบาดนี้ กับต้มไข่ เข้ากันดีขนาดเลยค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งนะคุณ สะออนพี่น้อง คันใส่เครื่องหน่อยบ่แซ่บค่ะ บ่ออกไปไสเลยค่ะพี่น้องค่ะ สิเว้าหนึ่งสู่ฟัง ยากนำสาวพรกับบ่าวแม็ก บ่ออกไปไสเลยค่ะ ซุมื้อนี้เป็นบ้านำสาวพรนะคะพี่น้อง เบิ่งสาวพรอยู่หมดมื้อหมดเว็น ผู้ใดเป็นคือกันแน่บ่คะพี่น้อง <laughs> เกิดไปไสก็เห็นแต่สาวพรเนาะ เบิ่งสาวพรกับบ่าวแม็กเพิ่นผิดกัน เที่ยวผิดกันมื้อละสามเวลาเนาะค่ะพี่น้อง นอนเบิ่งลาวจนตาตุบตาปัว พี่น้องคะ เบิ่งเนี่ย ไข่ อุ้ย ตายพี่น้องค่ะ ไข่จอบถ้าแล่นลงจากจาน <laughs> หัวนำสาวพร บางอารมณ์ก็อันเครียดนำลาว ลาวผิดกันดูโพด แต่ปานนั้นก็กุ้มเบิ่งลาวพี่น้องเอ้ย เลื่อนไปบ่เห็นก็กุ้มเปิดหา เสิร์ชหาลาวพู้นแหล้ว อันพอเข้าลาวก็ใส่สิ้นปีนต้นไม้เนาะ <laughs> น้องมีปูดอง ท่านพ่อเขาก็ว่าเลิกกัน เพิ่นว่า ติดต่อบ่ได้เลย ติดต่อทางใดก็บ่ได้เลย เลิกกัน เพิ่นว่า ทางนี้ก็เศร้านำเขาแล้วว่า <laughs> เทิงอยากหัว <laughs> เอฟซีสาวพรตัวจริงเด้พี่น้อง ตะกี้บ่ฮู้จักเด้กัน เขาว่าสาวพร สาวพรแม่นไผ สาวพรบัดเลื่อนไปเห็นน่ะ โอ้ย กลายเป็นนั่นสาว เป็นแฟนคลับสาวพรเลยบัดนะ พี่น้องเบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นกำลังใจให้ทูนิดในคลิปต่อๆ ไปนะคะ กินแล้วแล้วสินำหาสาวพรคือเก่าล่ะค่ะ จักลาวไปฮอดไสแล้วสถานการณ์ตอนนี้ เลิกกันเพราะว่า จั่งซั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ชูนิดก็อิ่มแล้วนะคะ โอ้ย เผ็ดพี่น้องค่ะ คันบ่เผ็ดบ่แซ่บ ซั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ทูนิดอิ่มแล้วก็สิลาพี่น้องกันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย